สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับจะมาเสนอตัวตัดโซ่นะครับ งานเป็นงาน CRV นะครับผม CRV นะครับ จะเป็นคิโลตี้นะครับมาดูตัวงานกันเลยนะครับ ก็จะมีตัวตัดนะครับตัวตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีด้ามนะครับ มีด้าม มีเข็มนะครับ2ชุดนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เวลาตัดก็ง้างออกอย่างนี้นะครับ ความสามารถในการตัดนะครับผมตัด โซ่ได้ตั้งแต่420 428ถึง530นะครับ530เบอร์530ก็คือเบอร์ใหญ่นะครับผม เรามาดูตัวอย่างโซ่ที่จะตัดนะครับสมมติว่าเราได้โซ่มาเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วมันต้องยาวกว่าอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องมีการตัดกันอยู่แล้วนะครับ ดูลักษณะโซ่นะครับ โซ่สเปคที่ได้มานะครับสเตอร์นะครับ14นะครับ14 150อันนี้ ตัวใหญ่เนี่ย35ฟันนะครับ อันนี้ของจอมไทยครับ โซ่หัวที่เราจะตัดนะครับ เราก็ต้องตัดให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เราจะตัดก็เรียกข้อนี้นะครับ ข้อนี้ให้มันเป็นหลักแบบเดียวกันนะครับ ก็คือเราไปวัดขึ้นที่รถแล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับโดยที่เผื่อระยะห่างปลาไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันนะครับ เราก็มาตัดกันเลยนะครับ ก็คือ เราก็ต้องตัด ตรงนี้นะครับตรงนี้ตัดไม่ได้นะครับ ตัดตรงนี้นะเราก็เอาที่ตัดโซ่มาเลยนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปล็อกนะล็อก <coughs> เลยนะครับ แล้วก็หมุนเข็ม หมุนง่ายอย่างนี้ขาดแล้วนะครับ แล้วก็คลายตัวใหญ่แล้วก็ดึงเข็มออก หมุนหมดเข็มออก นะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขาดไหม ขาดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชุดต่อโซ่นะครับ มันก็จะมี กิ๊บให้ใช่ไหมครับ กิ๊บตัวนี้ให้นะครับ เราก็ใช้ครีม หนีบออก นี่นะครับ นี่เราก็ทำการต่อได้เลยนะครับ ต่ออย่างนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาล็อก กดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่คลิปล็อกนะครับ อันนี้นะครับ สมมติว่า รถ หมุนไปทางนี้นะครับเราก็จะต้องใส่อันนี้ให้สวนทางกับทิศทางการหมุนนะครับเอาด้านคมออกข้างนอกนะครับ ด้านที่คมๆออกข้างนอก แล้วก็หนีบด้วยครีมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับผม สำหรับการติดตั้งโซ่นะ ฝากไปด้วยนะครับตัวตัดโซ่นะครับ ชุดหนึ่งราคา380 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม รับสินค้านะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจก็ได้นะครับ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแนะนำให้ แจ้งในแชทนะครับ หรือ พิมพ์คำว่าสนใจนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทักไปนะครับ ฝากด้วยครับ มีเข็มแถมให้1ชุดนะครับ ตัดได้ง่ายมาก คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม